สวัสดีค่ะ วันนี้sarathaiจะพาท่านผู้ชม มาชมสไตล์การจัดต้นไม้แล้วก็วิธีการจัดสวนสวยๆแบบสไตล์เกาหลีกันบ้างนะคะ มีความตื่นตาตื่นใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ การจัดสวนสวยๆแบบเกาหลีนะคะ จะเป็นแนวสวนที่มีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มักจะเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิดนะคะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของสวนสไตล์เกาหลีนั้น ก็คือจะมีโครงสร้างของสถาปัตยกรรมเข้ามาร่วมด้วยค่ะ เช่นศาลาแล้วก็สระน้ำเป็นต้นนะคะ ซึ่งจะให้ความรู้สึกถึงความร่มรื่นแล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆค่ะ การจัดสวนแบบเกาหลีหรือว่า Korean Garden เนี่ยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการจัดสวนที่มีความคล้ายคลึงกับจีนแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ ตรงที่เน้นความเรียบง่ายประโยชน์การใช้สอยพื้นที่มากกว่าการตกแต่งให้ดูอลังการ การจัดสวนเกาหลีจะแบ่งออกเป็นการจัดสวนแบบดั้งเดิมนะคะ แล้วก็การจัดสวนแบบบ้านค่ะ ไม่เน้นการจัดแสดงอะไรมาก ซึ่งจะมีความเหมือนและแตกต่างกันในด้านการใช้พื้นที่และองค์ประกอบต่างๆค่ะ ส่วนการจัดสวนแบบตามบ้านเรือนนะคะ จะเน้นให้ความรู้สึกของชนบทค่ะ เน้นความสะดวกสบายเรียบง่ายมีพื้นที่ใช้สอย และก็มักจะใช้พื้นที่บริเวณสวนทำกิจวัตรประจำวันแล้วก็นั่งเล่นค่ะ ด้วยความที่เกาหลีเขาเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่เป็นของตัวเองนะคะ จึงทำให้การจัดสวนมีการนำกลิ่นไอของวัฒนธรรมเหล่านั้น มาจัดแสดงไว้ในสวนด้วยค่ะ แล้วก็ยังประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรม ประติมากรรม ทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ เพื่อให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในพระราชวังนะคะ มีการใช้หินเป็นองค์ประกอบหลัก ส่วนการจัดสวนเกาหลีแบบบ้านเรือนนะคะ จะเน้นการประยุกต์วัฒนธรรมเรื่องของการหาอยู่หากินเข้ามาร่วมด้วยนะคะ กับเรื่องของประโยชน์การใช้พื้นที่เป็นหลักค่ะ สังเกตดูว่าการจัดสวนแบบเกาหลีเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับธรรมชาติมากๆเลยนะคะ หรือว่าเป็นสวนที่มีโครงสร้างการอยู่ร่วมกันกับภูมิทัศน์ที่มีอยู่เดิมนะคะ คือจะไม่มีการทำลายต้นไม้หรือว่าสภาพแวดล้อมเดิมในบริเวณนั้นเลยนะคะ ดังนั้นจึงเห็นต้นไม้ใหญ่ๆหลายต้นที่ล้อมรอบไปด้วยอิฐแล้วก็หิน หากมีการสร้างแหล่งน้ำทับทางธรรมชาติ ก็จะสร้างโดยไม่ทำลายต้นไม้บริเวณนั้นเลยนะคะ และอาจจะมีการสร้างเนินดินสระน้ำขนาดกลางๆ รวมถึงสะพานข้าม กำแพงอิฐหรือว่าหินมาใช้ตกแต่งสวนบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังคงให้ความเป็นธรรมชาติมากๆอยู่ค่ะ องค์ประกอบหลักๆนะคะ ที่ใช้ในการจัดสวนสไตล์เกาหลี ก็จะมี1หินค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะใช้หินขัดสีขาว แผ่นหินปูพื้นหรือว่าเป็นกรวดสีสว่างๆมาปูตามพื้นทางเดินนะคะ เพราะจะเน้นให้พื้นที่โล่งๆ เพื่อจะให้ความรู้สึกว่ามีพลังแข็งแกร่งค่ะ 2 ประกอบไปด้วยสระน้ำแล้วก็บ่อน้ำค่ะ เพื่อแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์เงียบสงบ เป็นแหล่งพลังงานธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำเพื่อสื่อถึงการเคลื่อนไหวจากชีวิตบนโลก ไปสู่ชีวิตหลังความตายอันเงียบสงบค่ะ 3 ได้แก่โอ่งหรือว่าไหเกาหลีแบบดั้งเดิมนะคะ เพื่อสะท้อนถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเกาหลี ในการหมักเครื่องปรุงเหล้าผักดอง หรือว่าการถนอมอาหารอื่นๆนะคะ ไว้รับประทานในฤดูหนาวค่ะ 4 จะประกอบไปด้วยมุมนั่งเล่นนะคะ สวนสาธารณะหรือว่าสถานที่ต่างๆในเกาหลีนะคะ ส่วนใหญ่จะมีต้นไม้มุมนั่งเล่นแล้วก็ศาลาเล็กๆนะคะ ให้นั่งชื่นชมบรรยากาศ เพราะว่าคนเกาหลีจะให้ความสำคัญมากๆกับการพักผ่อน แล้วก็การใช้เวลาเพื่อชื่นชมทัศนียภาพรอบๆ โดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งบริเวณสวนหน้าบ้านของชาวเกาหลีนะคะ ก็มักจะมีชานบ้านยื่นออกมาค่ะ เพื่อให้คนในครอบครัวนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบอันที่ 5 ก็คือของตกแต่งสวน เช่น เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น เครื่องมือการเกษตร การทำประมง รวมถึงโอ่งหินดินเผาอ่างน้ำหรือว่าแจกัน มาใส่ต้นไม้แทนกระถางค่ะ สุดท้ายจะเป็นต้นไม้จัดสวน จะเน้นใช้ไม้ใหญ่ที่ผลิดอกออกผลตามฤดูกาลค่ะ ขอบคุณที่รับชมและโปรดกดติดตามช่อง sarathai ขอบคุณและสวัสดีค่ะ